สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ชั้นเรียนพระคัมภีร์ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ในยุคโบราณนั้นมงกุฎก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เกียรติยศ และอำนาจ เช่น มงกุฎสำหรับผู้ที่ชนะการแข่งขันในยุคโบราณ ก็จะได้รางวัลเป็นมงกุฎซึ่งทำมาจากใบไม้ เช่นใบมะกอก ซึ่งจะสวมมงกุฎนี้ให้กับคนที่ชนะ แต่ว่าเป็นมงกุฎที่ร่วงโรยได้ แล้วก็เหี่ยวเฉาในเวลาที่ไม่นาน ส่วนมงกุฎสำหรับกษัตริย์และผู้ที่มีอำนาจ ก็บ่งบอกถึงฐานะตำแหน่ง ความเป็นผู้นำเกียรติยศ ของผู้ที่ครอบครองบัลลังก์ ดังนั้นก็จะมีมงกุฎหรือสิ่งที่ร่วงโรยไม่ยั่งยืนถาวรของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในโลกนี้ และตรงข้ามกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เป็นมงกุฎที่ไม่ร่วงโรย รางวัลที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และมงกุฎชนิดหลังนี้จึงเป็นเป้าหมายของเราทุกคน มงกุฎแห่งชีวิตเป็นมงกุฎสำหรับคนที่อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากและดำรงชีวิตด้วยความเชื่อ มงกุฎแห่งความชอบธรรมสำหรับผู้ที่รอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ มงกุฎที่ไม่รู้จักเสื่อมสลาย หรือมงกุฎที่ไม่ร่วงโรยสำหรับผู้ที่มีวินัยรู้จักบังคับตนในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเมื่อติดตามพระเจ้า และในตอนสุดท้ายนี้เราจะพูดถึง2มงกุฎพร้อมๆกัน คือมงกุฎแห่งความชื่นชมยินดี และมงกุฎแห่งสง่าราศี มงกุฎแห่งความชื่นชมยินดี หรือ The Crown of Rejoicing เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่นำคนอื่นมาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์นำคนอื่นมาถึงซึ่งความรอดในองค์พระเยซูคริสต์และพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงข้อนี้นะครับว่าอะไรเล่าจะเป็นความหวังหรือความชื่นชมยินดี หรือสิ่งภูมิใจของเราเฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อพระองค์จะเสด็จมาก็ไม่ใช่พวกท่านหรือ1เทสโลนิกาบทที่2ข้อ19อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับกล่าวไว้ว่าเพราะอะไรเล่าเป็นความหวังของเราอะไรเล่าเป็นความชื่นชมยินดีของเราหรือเป็นมงกุฎซึ่งเราจะภาคภูมิใจต่อหน้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมาไม่ใช่พวกท่านหรอกหรือ อันนี้คือคำพูดของเปาโลนะครับซึ่งพูดแก่ผู้ที่เชื่อติดตามพระเยซูคริสต์ผู้ที่พยายามที่จะเป็นพยานนำคนอื่นให้มาถึงความรอดในองค์พระเยซูคริสต์และในยุคนั้นอย่างที่เราทราบนะครับว่าการดำเนินชีวิตตามอย่างพระเยซูคริสต์นั้นหรือนำคนอื่นเข้ามาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลย เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากอุปสรรคขวากหนามมากมาย และเปาโลก็ได้หนุนใจคนเหล่านี้ ดังนั้นกลุ่มคริสเตียนในยุคนั้นนะครับที่ได้เริ่มต้นติดตามพระเยซูคริสต์และเริ่มที่จะบอกข่าวดีกับคนอื่นๆนั้น ก็ได้รับการหนุนใจจากเปาโลเป็นอย่างมาก เปาโลได้กล่าวไว้สองคำคือความหวังกับคำว่าความชื่นชมยินดี ซึ่งเปาโลบอกว่าทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้เป็นความสำเร็จส่วนตัว ไม่ได้เป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของอะไรต่างๆ ที่เปาโลจะชื่นชมยินดีหรือดีใจ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เปาโลได้กระทำและพี่น้องคริสเตียนในตอนนั้นได้กระทำก่อให้เกิดความหวัง ก่อให้เกิดความดีใจหรือชื่นชมยินดี เพราะเป็นผลงาน เพราะเป็นผลลัพธ์ ในการยืนหยัดต่อสู้ของพี่น้องเหล่านั้นต่างหาก ที่ทำให้อาจารย์เปาโลนั้นมีความชื่นใจ และแน่นอนพระเจ้าชื่นใจกับสิ่งพวกเขาได้ทำกับสิ่งที่เขาพยายามที่จะประกาศข่าวประเสริฐหรือความรอดให้กับคนอื่นๆ ดังนั้นนำคนอื่นมาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าคือคุณสมบัติของคนที่จะได้รับมงกุฎแห่งความชื่นชมยินดี และเปาโลพูดถึงคำที่บอกว่าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อพระองค์จะเสด็จมา ชี้ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นคือวันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือที่เราเรียกว่าวันสุดท้าย คือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นข้อความที่เปาโลกล่าวนี้คือเป็นข้อความที่เชื่อมโยงกับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เป็นรางวัลที่ถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า แก่ผู้ที่ขยันสัตย์ซื่อในการนำผู้อื่นมาถึงซึ่งความรอด และลองคิดดูนะครับ อุตสาหะบากบั่นนำคนอื่นให้มาเชื่อพระเยซู ซึ่งในบางประเทศนั้นถือว่ามีความอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ แต่พระเจ้าจะประทานมงกุฎแห่งความชื่นชมยินดีให้แก่ผู้นั้น รูปแบบจะเป็นอย่างไรเราไม่ทราบนะครับ แต่มงกุฎหรือเกียรติยศหรือคุณค่านี้เป็นสัญลักษณ์และเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมอะไรพิเศษพิเศษให้กับผู้นั้น และในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อคิดให้กับเราหลายๆคนนะครับว่า มงกุฎแห่งความชื่นชมยินดีนี้เกิดขึ้นกับเราทุกๆคนได้นะครับ มงกุฎนี้เป็นของเราได้ หรือการจัดเตรียมพิเศษที่เราอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ แต่มันจะยอดเยี่ยมที่สุด และรางวัลนี้ตกแก่คนที่มุมานะบากบั่นทุ่มเททั้งชีวิต อาจจะทุ่มเททั้งหลายๆ สิ่งหลายอย่างต้องแลกมากมายนะครับ เพื่อนำใครสักคนหนึ่งให้มาเชื่อพระเยซูนำใครสักคนหนึ่งที่ได้รับความรอดพ้นจากการพิพากษาจากความบาปผ่านการช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขน ดังนั้นเราจะเห็นว่าความชื่นชมยินดีนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราจากโลกนี้ไปไปรับรางวัลนะครับ แต่ในเวลานี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังทำภารกิจอยู่เราสามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีได้เช่นเดียวกัน พระเจ้าสัญญาไว้หลายตอนเหลือเกินนะครับว่าความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระองค์เท่านั้นที่จะกระทำได้ และถือว่าเป็นเป้าหมายชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังขับดัน ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความหมาย นอกจากดำรงชีวิตอยู่เพื่อตัวเองหรือคนใกล้ตัวแล้วยังคงใช้ชีวิตและเป้าหมายเพื่อคนอื่นด้วย คือนำคนอื่นมาเชื่อพระองค์ดังนั้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความหวังในชีวิต ผู้ที่ขาดความชื่นชมยินดีในชีวิต ผู้ที่รู้สึกว่าไม่เคยภูมิใจตัวเองในชีวิต และไม่เคยได้รับรางวัลใดๆ ขอหนุนใจว่าความหวังนี้ ความชื่นชมยินดีนี้ รางวัลมงกุฎแห่งความชื่นชมยินดีนี้ สร้างความภาคภูมิใจไม่เพียงแต่เปาโล หรือพี่น้องคริสเตียนในยุคตั้งต้น รวมทั้งเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเราไม่ต้องพูดหลายปีกันนะครับ ในแต่ละวันที่เรามีเป้าหมาย มีความหวัง และมีความตั้งใจ และรู้ว่าจะทำอะไรทำเพื่ออะไร แล้วจะได้อะไร มันจะสร้างความหวังความดีใจพลังเกิดขึ้นในชีวิตอย่างมากมาย ท่านจะภูมิใจตัวเองมากๆนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้เวลานี้ท่านมีโอกาส ทางตรงหรือทางอ้อม หรือการหว่านเมล็ดพันธุ์ ให้ใครสักคนหนึ่งนำใครสักคนหนึ่ง ให้มาพบกับพระองค์ให้มาฟังพระองค์เราคงบังคับใจใครไม่ได้นะครับ แต่นำคนอื่นแนะนำให้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์ผมเชื่อเหลือเกินว่าความภาคภูมิใจ ความชื่นชมยินดี และความหวังอื่นๆอีกมากมายจะตามมา วันเวลาที่เรารอคอยที่พระองค์จะเสด็จกลับมา พร้อมรางวัลอีกตั้งหลายมงกุฎนี้นะครับ ตั้ง4มงกุฎเนี่ยก็จะเตรียมไว้สำหรับพี่น้องทุกท่าน และเช่นเดียวกันครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะพบคำตอบของชีวิต อยากจะมีความสุขกับเขาบ้าง อยากจะมีเป้าหมายบ้าง โอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีถ้าท่านสนใจนะครับ ลองเปิดใจของท่านดู ถ้ามีเพื่อนที่ท่านเคยรู้จักก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เรื่องความรอด เรื่องสันติสุขความชื่นชมยินดี และเราอาจจะเคยปฏิเสธไปวันนี้อาจจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะลองเปิดใจของเรา ยอมรับความรู้ใหม่ๆ ข้อเท็จจริงใหม่ๆ และของขวัญพิเศษที่เพื่อนของเราคนรู้จักของเราไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามนะครับมีเดียใดก็ตามนะครับ เพื่อว่าเราจะได้พบกับทางออกของชีวิตความหมายของชีวิตและที่สำคัญคือความรอดจากความผิดบาป ซึ่งเราถือว่าสิ่งนี้หนักมากนะครับสำหรับหลายๆชีวิตหลายๆคน เพราะการที่จะต้องแบกความผิดอะไรหลายๆอย่างซ่อนไว้ในความคิดซ่อนไว้ในใจ อาจจะเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนานมากนะครับ ไม่มีใครรู้แต่ว่ามันหนักอึ้งในหัวใจ พระเยซูทรงบอกว่า ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข เรียกว่ารางวัลแห่งความชื่นชมยินดีนี้เกิดขึ้นในใจของผู้ที่มอบสิ่งดีให้ คือแนะนำพระเยซู กับผู้ที่รับพระเยซูคริสต์เจ้า ความชื่นชมยินดีจะเป็นทั้งสองท่าน ดังนั้นข้อพระคัมภีร์ข้อนี้หนุนใจเรานะครับ ต่อไปก็คือมงกุฎสุดท้าย มงกุฎแห่งศักดิ์ศรี The Crown of Glory นี่ก็เป็นรางวัลพิเศษอีกรางวัลหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งดีที่พระเจ้าจะมอบให้ เป็นการตอบแทนพิเศษที่พระเจ้าจะมอบให้กับทุกๆคนที่ทุ่มเทในการเลี้ยงดู ในการนำฝูงแกะของพระเจ้าในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปี ดังนั้นถ้าท่านทำหน้าที่นะครับ เป็นศิษยาภิบาล เป็นพี่เลี้ยงในการดูแล ในการนำฝูงแกะ ในการนำชีวิต ในการสอนผู้คนให้เติบโตขึ้น รางวัลนี้จะเป็นของท่าน มงกุฎแห่งศักดิ์ศรี The Crown of Glory และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 4 พระเยซูคริสต์เปรียบเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะ เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ยิ่งใหญ่ที่เสียสละ ผู้เลี้ยงที่ดียอมแม้กระทั่งสละชีวิตของตัวเองเพื่อฝูงแกะ เพราะอย่างที่เราทราบในภูมิศาสตร์ในสมัยนั้นนะครับ ตามพื้นที่ราบตามภูเขาสูงมีสัตว์ร้ายมากมาย มีพืชที่เป็นพิษก็ไม่น้อย อาหารการกินก็อาจจะยากลำบาก อันตรายรอบด้านก็อาศัยผู้เลี้ยงแกะที่คอยปกป้องเลี้ยงดูและดูแลฝูงแกะของตัวเอง พระเยซูเปรียบเหมือนผู้นั้น และกลับมาที่ชีวิตของเราทุกคน ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นศิษยาภิบาลที่จะต้องดูแลคริสตจักรและถึงได้รางวัลนี้นะครับ รางวัลนี้เตรียมพร้อมไว้สำหรับทุกคนในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ถ้าเราเลี้ยงดูผู้คนในการที่จะต้องติดตามพระเจ้าอย่างไร บอกเขาสอนเขาเลี้ยงดูเขาให้กำลังใจเขาอธิษฐานเผื่อเขาสอนเขา หรือที่เราใช้คำว่าเป็นผู้เลี้ยงและเป็นผู้นำฝูงแกะของพระเจ้า ฟูมฟักเลี้ยงดูแบบนี้พระเจ้าจะมอบรางวัลแห่งศักดิ์ศรีให้กับท่าน พระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับก็เป็นอาจารย์เปโตรนะครับที่เขียนถึงคริสตจักรถึงพี่น้องคริสเตียนในยุคนั้น ซึ่งก็เหมือนที่เราคุยกันหลายๆครั้งนะครับ คริสเตียนยุคนั้นยากลำบากนะครับ เจอเจ้าหน้าที่โรมเองนะครับ อาณาจักรที่ควบคุมดูแลเขาก็ยากลำบากแล้วนะครับ อาจจะมาเจอการกดขี่ข่มเหงของทั้งคนในเชื้อชาติเดียวกัน ความเชื่ออาจจะแตกต่างกัน ฟาริสีธรรมจารย์อะไรทั้งหลาย กฎเกณฑ์เยอะแยะมากมายธรรมบัญญัติที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่รู้กี่ข้อต่อกี่ข้อนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นก็ยังบาปเหมือนเดิม แย่เหมือนเดิม ไม่บริสุทธิ์เหมือนเดิม รวมทั้งฐานะก็ไม่ค่อยดี เจ็บป่วยเยอะด้วยนะครับในยุคนั้น นี่แหละครับคือสภาพแวดล้อมของอิสราเอลในยุคนั้น และรวมทั้งคริสเตียนที่เพิ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย เปโตรก็เลยหนุนใจเขา โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะมาก่อนนะครับรู้จักพระเจ้าก่อน เป็นผู้นำก่อน เติบโตก่อน ก็เลยหนุนใจคนเหล่านี้เป็นพิเศษนิดนึงว่า ให้อดทน ให้มั่นคงในการเลี้ยงดูฝูงแกะให้ดี สอนพระวจนะช่วยชี้ทางในชีวิต จะต้องทุกข์ยากลำบากไปกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ พระเจ้าทรงเห็นว่าคนเหล่านี้เหมาะสมและสมควรที่จะได้รับรางวัลพิเศษ ซึ่งในบริบทนี้เรียกว่ารางวัลมงกุฎแห่งศักดิ์ศรี ถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นรางวัลที่เท่ดีนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันมากกว่าเท่ครับ เพราะว่าศักดิ์ศรีนี้เป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ แต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้า ผสมผสานกับการร่วมมือของเรา กับการทุ่มเทเสียสละของเรา กับการแสดงออกถึงการถ่อมถึงความสุภาพถึงการเลือกหนทางเดินในการที่จะรับใช้พระองค์นำฝูงแกะเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นข้อที่ดีสำหรับผู้นำทุกท่านนะครับ ที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็อาจจะทุกข์ยากลำบากก็ไม่ง่ายนะครับ ต้องรับผิดชอบภารกิจต่างๆ มากมาย ความเป็นอยู่ทั้งสังคมทั้งเศรษฐกิจ ความเจ็บป่วยของมวลสมาชิกมากมายก่ายกอง การทดลองที่เต็มบ้านเต็มเมืองนี่นะครับ จะช่วยฝูงแกะของเราให้ผ่านพ้นไปได้อย่างไร ถ้าทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่แล้ว พระเจ้าจะมอบรางวัลที่ทรงคุณค่านี้ให้กับเรา รางวัลแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรยนี่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะครับทำงานแทบแย่ 3 วัน 5 วันมันเหี่ยวเฉาไปรางวัลนี้ก็คงเหมือนกับใบไม้ที่ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่พระเจ้าไม่อย่างนั้นครับ ในวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา ต้องเน้นคำนี้นิดนะครับ รางวัลนี้จะให้ในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ฉะนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงอนาคตว่ามันจะจบอย่างไร จึงเป็นกำลังใจแก่ผู้เชื่อผู้นำผู้ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นความหวังอย่างดี เป็นกำลังใจอย่างดี ฉะนั้นเราจะได้สัก 2-3 บทเรียนนะครับ ในการทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงที่ดีก็คือว่าทำหน้าที่ผู้เลี้ยงด้วยความสัตย์ซื่อ แม้เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนักนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราได้ทุ่มเทซื่อสัตย์จริงจังในการทำหน้าที่ และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว พระเจ้าจะ honoring พระเจ้าจะให้เกียรติแก่เราผ่านมงกุฎนี้ ดังนั้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสัตย์ซื่อจึงเป็นหัวใจสำคัญสำหรับผู้เชื่อในยุคนี้นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเรายังไม่ได้มองเห็นผลลัพธ์ในทันทีนะครับ แต่เมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านออกไปนะครับ ในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ต้องเน้นนะครับ วันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา เราจะได้รับรางวัลอย่างคุ้มค่า ฉะนั้นใครไม่สัตย์ซื่อก็อาจจะเสียโอกาสรางวัลดีๆแบบนี้ แต่ถ้าใครสัตย์ซื่อจนถึงวันนั้น ความชื่นชมยินดีที่ล้นหลามศักดิ์ศรีนิรันดร์จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ประการที่2ที่เราเรียนรู้ก็คือว่าความหวังในรางวัล เหมือนที่เราเคยกล่าวในตอนต้นๆคลิปแรกนะครับ ว่าเราคงไม่ได้เอาเรื่องรางวัลที่พระเจ้า พูดถึงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเข้าของหรือชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ แต่มันคือความหวังในสิ่งที่พระเจ้าสัญญา พอมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก ขวากหนามมากมาย แต่รางวัลที่พระเจ้าประทานให้เพราะความสัตย์ซื่อของเรา มันเป็นความยุติธรรม มันเป็นพระสัญญา มันเป็นพระคุณ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าตีค่าของสิ่งที่พี่น้องได้กระทำไม่ว่าจะเป็นการรอคอย เรื่องของวินัย เรื่องของการนำคนมาเชื่อ พระเจ้าถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสิ้น จึงจะมอบรางวัลนี้ ฉะนั้นมีความหวังรอคอยรางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียม เรียกง่ายๆ อย่าเพิ่งหมดหวังในรางวัลนี้ และการมองดูที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่าง เมื่อเราจะมองคนรอบกายก็อาจจะได้ประโยชน์ ได้แบบอย่าง ได้วิธีการ ได้วิธีคิดมากอยู่พอสมควร แต่ดีที่สุดและ the best of the best ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง ฉะนั้นเรามีต้นแบบที่ครบสมบูรณ์ ถูกต้องเป็นวิถีที่ราบรื่น เป็นวิถีที่มั่นคง เป็นวิถีที่ปลอดภัย เป็นวิถีที่ตรงน้ำพระทัยของพระองค์คือการมองแบบอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นทุกครั้งที่เราจะมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ หรือคนใดคนหนึ่งนะครับ อย่าลืมมองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยนะครับ พระเจ้ามีคำคม พระเจ้ามีโนว์ฮาว พระเจ้ามีฤทธิเดชอำนาจ เรียกว่ามีครบทุกอย่างนะครับ ที่เราปรารถนาในยุคนี้ที่อยากจะได้ยินได้ฟังได้รู้ได้คิดนะครับ มีครบสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์ลองค้นหาดูนะครับ จะมีสิ่งดีๆ เด็ดๆ ยอดๆ ในการที่เรามองที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้ายังคงทันสมัยจนถึงเวลานี้ ดังนั้นเรื่องราวมงกุฎของศักดิ์ศรีนี้เราก็มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็คือว่าเราต้องทำหน้าที่ของคนที่ติดตามพระเจ้าทำหน้าที่ในการที่จะเลี้ยงดูเพื่อนๆของเราคนที่เรารู้จัก อาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ เช่นการทำสื่อออนไลน์ ที่ทำให้ผู้คนได้ฟังได้คิดได้ติดตามได้เติบโตขึ้น ผ่านพระวจนะของพระองค์ก็เป็นวิธีทางหนึ่ง ดังนั้นเลี้ยงดูเป็นผู้นำฝูงแกะที่ดี รวมทั้งการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังในทุกๆวัน เหมือนที่เราคุยกันบ่อยๆ ความหวังนั้นค่อนข้างเหือดแห้ง ราคาแพงหายากนะครับ แล้วก็อาจจะหมดเกลี้ยงไปเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ความหวังมีอย่างเต็มเปี่ยมเสมอ เราจะไม่ผิดหวัง เมื่อติดตามพระองค์ เมื่ออ่านเรื่องราวของพระองค์ เมื่อได้คุยได้อธิษฐานกับพระองค์ ได้ไตร่ตรอง และโดยเฉพาะได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามา เราจะไม่ผิดหวัง แต่กลับจะมีความหวังที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี รวมทั้งการเลียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้าในทุกๆวัน พูดกับใครมาก เราก็จะเลียนแบบคนนั้นมากโดยไม่ตั้งใจ คุยกับใครมาก ก็ได้วิธีคิดความคิดของคนนั้นเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเลียนแบบพระเยซูมา ใช้เวลากับพระองค์มา คุยกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์อ่านถ้อยคำของพระองค์แนวทางของพระองค์มาก ก็จะได้มากเลียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้าแบบนี้จะเกิดประโยชน์แก่เราทุกคน ฉะนั้นมงกุฎทั้ง 5 มงกุฎนั้นทุกอันเป็นมงกุฎอันนิรันดร์เป็นมงกุฎที่ไม่ร่วงโรย ไม่เสื่อมสลาย เป็นรางวัลสำหรับทุกๆคนที่มีความสัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้า ในการทำหน้าที่ในการปฏิบัติตนด้วยความรักและความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างสม่ำเสมอ และพระเจ้าจะมอบเกียรติยศบนสวรรค์ให้กับทุกคน ท่านจะตกใจและแปลกใจและปลาบปลื้มใจเมื่อเกียรติยศที่พระเจ้ามอบให้บนสวรรค์นั้น อาจจะผิดคาดสำหรับในสายตาของคนที่อยู่ในโลกนี้คนนั้นที่ได้รับเกียรติอันพิเศษอาจจะเป็นคนที่ยากจน ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่การดำเนินชีวิตที่สอดคล้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และสิ่งต่างๆ ที่เราพูดคุยกัน ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนที่ได้รับมงกุฎ 4-5 อย่างนั้นนะครับ อาจจะแปลกใจสำหรับเราว่าเขาได้รับเกียรติยศอันสูงในแผ่นดินของพระเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ฉะนั้นยืนหยัดในความเชื่อ มั่นคงในความเชื่อ รักษาความเชื่อไว้ให้ดี อย่าเพิ่งหมดความหวัง ก้าวต่อไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ บทเรียนทั้ง 5 มงกุฎก็เชื่อว่าคริสตจักรของเราจะมีโอกาสต้อนรับท่านนะครับ ที่จะมาเยี่ยมเยียนคริสตจักรของเรา และผลักดันให้พี่น้องมีความหวังในการดำเนินชีวิต แล้วก็บอกข่าวดีกับเพื่อนๆของเราคนที่เรารู้จักนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ เราขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านทั้งร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณจะมีความสุขสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะกลับมาพบกับชั้นเรียนระวีอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ